รักในป่าดงดิบนะ เออ เฮ้ย มานี่ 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 นี่ก็มานี่ เอ๊ะ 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 เฮ้ย หลายละครคนเหนื่อยเลย ไม่เหนื่อยแล้วก็ต้องเหนื่อย แสดงหลายละครด้วยหนึ่งรักในป่า เออ อีสิ แต่คลิปนี้มันมาถึงแล้วอะ ลืมถ่าย มานี่ เราต้องแยกกันดูนะ เออ เสียคนนั้นอยู่โบะ กูตักตกบันไดเมื่อ EP 1 เออ เชื่อมันข่าวร้ายคือมันถูกหักตรงนี้ นี่มาม่าไปให้วินแลนด์ ใครเอาได้ ใครนับ ใครนับ ห้า ห้า เป็นไง ถ้าเก้าไปอยู่ที่ใครคนนั้นรับไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีแค่ห้าเท่านั้นนะ โอ้ย นั่นเนี่ย เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่สองแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เฮ้ย ยักษ์ชนะไปเลยจ้า ที่บ้านพัก อาบุกิติ อาโคติจิ โนมือ 10,000 10,000 แตน ชึบ ไป เฮ้ย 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 แหละ นี่จะหลุดได้เลย เฮ้ย นี่คือประเทศวินวินแลนด์ นี่คือปฏิทินนะ เนี่ยวันที่ 5 ธันวาเลย แล้วเขาจะจุดตอนกลางคืนอีกใช่ไหม
จุดแล้ว มันเปิดงานบ่ได้
เปิดงานใช่ไหม
เปิดงาน
นี่นะ ถ้าจุดถือว่ามีเรื่องกับวินอีก
เออ ก็จะไปอย่างเงี้ย มีเรื่องกับวิน วินนะ เก่งเถอะ
ไปฟ้องตำรวจให้มาจับเลย
ตำรวจอย่างนั้นก็เพียงผู้ว่ามันกะ มันมาเปิดงาน ตำรวจจะจับผู้ว่ากะ
ผู้ว่ามาเปิดงานเหรอ นี่ไอ้โปรตีนของใครอะ
ของมันเอง
เดี๋ยวไปขอน้าเหน่งก่อน
มาหยัง
ก็จะขอน้าเหน่งให้น้าป้อมชงให้ไง ขอน้าเหน่งก่อน
บ่ใจ้ มันเป็นกาแฟจ้ะ
นะ กาแฟเหรอ ไม่ต้องนะ เครื่องดื่มมนรสช็อกโกแลตตาโอวัลติน มันไม่ใช่กาแฟอันนี้วินไม่กินจะกินกาแฟทำไม อันนี้มันไม่ใช่กาแฟมันโอวัลติน เออ เข้าใจเนาะ จ๋าเคยเห็นแล้วบัดใจเหรอ เฮ้ย สามีข้าป่าเกเกส่งมานี่พอวันนี้สามีข้าป่าเกเกส่ง จ๋ามาเร็วๆ ไปกินมาม่า มาเผ็ด โอ้ย ซื้อมาซองใหม่นะถ้าซื้อมาเลย10 50 100ถุงเนี่ยจ่าย500แทนเลยเนี่ยหมดเลยหมดเหมาร้านเลยสิมาม่าไปดีแล้วเนี่ย ฮะ มาจะซองครบละ1 ปี จะกินยังไงอะหมดเปลืองไปพอดีเลย กินก็อิ่มเหมือนกันนะ
เดี๋ยวมันออกแล้วก็
อะไรนะ
เกมละ
เออจริงลืมมากลเกมรักออกลืมเลยขอบคุณที่จ๋าเตือนสตินะ
ปกติเขาจะเล็กแล้วก็กลมหรือเหลี่ยม
ออกจริง
คุณแม่คะได้เวลาทานยาแล้วค่ะ แม่คะ อันดา แกมาที่นี่ทำไม ฉันมาเยี่ยมคุณนาลมิตา ทำไมแกต้องพูดเรื่องที่บ้านฉันอยู่เรื่อยเลยฮะ กลับไปได้แล้วไป
เดี๋ยวนะแล้วไม่ตาก็เชื่อตัวร้ายแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวก็กลับไปเชื่อนางเอกอ่ะจ๋าคิดดูสิ
ฉันไม่ได้จะคุยกับคุณ ฉันจะคุยกับ
ไปเร็วไปนอนเร็ว
โอ้ยต้องมาเล่นถ่ายคลิปอยู่ ต้องมาสิ